กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์อำพล จินดาวัฒนะ สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตแสดงความยินดีกรณีมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 4 ของประเทศไทยนะครับ ขอภาพฉายที่ 1 ครับ ตามที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ 45 นะครับที่กรุงริยาด ประเทศซาอุ ได้ประกาศให้ขึ้นทะเบียน เมืองโบราณศรีเทพนะครับหรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นแห่งที่ 4 ของประเทศไทย ดังที่ทราบกันโดยทั่วไปแล้วนะครับ เมืองโบราณศรีเทพนี้เป็นแหล่ง อารยธรรมเก่าแก่ สมัยก่อนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมทวารวดีเจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วงประมาณ 800 ปี ร่วงโรยและก็ล้างไปในจากโรคระบาดและภัยแล้ง ในช่วงปลาย ศตวรรษที่ 18 ต้นศตวรรษที่ 19 นะครับก่อนสมัยสุโขทัย จึงเป็นที่น่ายินดีอย่างมากครับที่ ประเทศไทยเราและคนไทย ที่ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกในเรื่องนี้ ก็ผมขอชื่นชมรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลที่แล้วครับ ภายใต้การนำของ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงต่างประเทศการต่างประเทศและอื่นๆรวมทั้งข้าราชการผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนจำนวนมาก ที่ได้ทำการศึกษาและจัดทำโครงการเสนอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกซึ่งได้ดำเนินการต่อเนื่องมาหลายปีนะครับจนประสบความสำเร็จในเดือนนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่รัฐบาลใหม่เพิ่งเข้ามารับงานสดๆร้อนๆซึ่งรัฐบาลใหม่ก็คงจะต้องมีความมุ่งมั่นนะครับในการสานต่อเรื่องนี้ไม่ว่าขึ้นทะเบียนแล้วไม่ใช่จบแค่นั้นแต่จะต้องมีการทำแผนและการดูแลในการให้มีการพัฒนามรดกโลกอย่างต่อเนื่องอย่างได้คุณภาพและมาตรฐานนะครับ โดยต้องเน้นอยากจะฝากเรียนคือต้องเน้นการ มีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ นะครับอย่างจริงจัง ไม่ใช่เป็นการตัดตอนเป็นผลงานแล้วก็ปล่อยให้ ประกาศไปเพียงเท่านั้นครับ จึงได้ขอหารือท่านประธานเพื่อร่วมแสดงความยินดีและร่วมชื่นชมการดำเนินงานของรัฐบาลที่ผ่านมานะครับและขออนุญาตเสนอไปยังกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อให้เป็นแกนหลักในการดูแล การพัฒนามรดกโลกอันล้ำค่านี้ ให้เกิดคุณค่าและมูลค่าต่อประเทศและต่อโลกอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญคือควรจะมีการรายงานให้สาธารณะทราบเป็นระยะระยะด้วยกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ